อาจจะคิดว่าแบบเขามีใจหรือเปล่า ที่เขาเว้านำอะเขาบ่ได้มีใจ
เขามีหยัง
เขามีมารยาท
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีเมียหรือเปล่าคะ
อ๋อเมียพี่ตายไปแล้ว พรุ่งนี้ก็ครบ100 วันแล้ว
ทำบุญ100 วันแล้วก็แล้วไปเนาะ
ใช่ใช่ พูดแล้วมันเศร้าอะเพิ่งเลิกกันไป
ไม่ต้องลองนะคะ ถึงหนูจะไม่สวยไม่คมแต่ว่าหนูอมไม่คายนะคะ
ไม่เคยเจอแบบนี้อะต้องลองต้องลอง
ผมไม่ขายไอ้นัทชอบ
แต่ใครไม่หลานพ่อจะตีให้
Charlie, Charlie, are you here?
กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดความเมามัน ไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูคนโสดเลยมารวมกันดีท่าเป็นมาก่อนไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวแต่ประกบมาพัวพันคืนนี้กูพร้อมใส่เดี่ยวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวเดี๋ยวเจอกันเฮ้หลีกทางให้ผมหน่อย ผมชนไม่ถอยละเพ่น้องวิ่งช้ารีบเข้าซ้าย พี่เบรกไม่ได้ละเน่อ่ะเก็บกด
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
สุขสันต์สุขสันต์วันเกิด วันเกิดสุขสันต์เปรมปรีวันนี้วันดีมีแต่งานฉลอง
เงินเดือนที่เธอเอาไปให้หมดเลย มีผ้าให้สักกี่พื้นเธอเอามาให้หมดเลย
อยากได้เสื้อผ้ารองเท้าเดี๋ยวพี่จะไปเงินสดเลย
อยากได้กูช่องกูชี้ให้เธอเอาบัตรไปกดเลย
วอไมเค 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 W W คงลงข้างล่างข้างหลังข้าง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 
ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม good boy
Hold up, I ain't with that. Devil try to get his lick back. Pull up, spin back. Pull up, spin back.
南无汉来当
สักวันหนึ่งฝันที่ได้เป็นแฟนเธอจะมีวันนั้นให้ได้เลยไงคือว่านะฉันนะ ตอนนี้มันตกหลุมรักเธอ ตอนนี้มันตกหลุมรักเธอ
Ashley! Look at me!
We are Japanese Goblin という畑の高飛び鬼殺し I am Japanese Goblin 赤青黄色の鬼と and more。
And that's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know night after night I'll be loving you right 7 days a week.
ล่าท้าผีครั้งแรกครับ ดีนะครับ เอาอาจารย์สมปองมาด้วย
อาจารย์นี่แหละ เก่งที่สุดในสำนักแล้ว
อุ่นใจจริงๆครับที่พาอาจารย์มาด้วย อาจารย์
เหี้ยแม่งมาแล้วไอ้ปูไอ้เหี้ย
เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงว่าแม่งตายยังวะ
กูไม่รู้ว่ะเดี๋ยวกูดูให้
เออส่งไปส่องเลยเบาๆด้วยไอ้เหี้ย
กูว่าน่าจะไปแล้วนะ
มึงส่องซ้ายส่องขวา เออกูว่าไปแล้ว
กูว่ามันน่าจะไปแล้วอ่ะ
เคลียร์เลยออกเลยเด้อ